มาดูอุปกรณ์นะครับว่า มีอะไรบ้างที่ได้มา ก็จะมีชุดโคมไฟ ลูกค้าเลือกเป็นแบบฮาโลเจนนะครับ ไฟ ชุดสายไฟ จะให้มาแบบนี้สองมัดครับ มัดใหญ่ กับมัดเล็ก มัดเล็กตัวนี้จะติดไว้ คู่กับ พร้อมขั้วคู่กับ โคมไฟหน้านะครับ ชุดนี้อยู่ข้างหน้า ชุดนี้เราจะเดินเข้าข้างในตัวรถนะครับ สวิตช์ ขั้นตอนแรกผมจะแกะฝาบนหน้ากระจังตัวนี้ออกก่อนนะครับ กดลงไปนะครับ แล้วดันขึ้น ถอดออกมาแล้วก็จะเป็น แบบนี้ เดี๋ยวมาถอดฝาครอบตัดหมอกกันนะครับ ผมจะ ถอดจากด้านในนะครับ อ่า จะมีกิ๊บด้านใน ผมจะล้วงจากด้านในนะครับ ด้านใน อ่าถือ เหมือนกันกับข้างนั้นนะครับ ถอดจากด้านในเหมือนกัน เดี๋ยวถอดเสร็จมาดูกันนะครับ ใส่โคมนะครับ ผมจะใส่จากด้านหลังกันชนนะครับ สังเกตเดือยตัวนี้มันจะโผล่มาให้ล็อกกับ กันชนนะครับ นี่ แล้วก็น็อตที่ผมจะยึด ผมจะยึดหนึ่งตัวสองตัว สองตัวตามนี้นะครับ เพราะว่าตัวนี้เดือยตัวนี้ เดือยตัวนี้มันจะเข้าไม่ได้ ผมจะยึดหนึ่งตัวสองตัวนี้นะครับ หลังจากที่ติดตั้งโคมในกันชนเสร็จแล้วนะครับ สองข้าง ทีนี้เราจะมาใส่ฝาครอบนะครับ ฝาครอบตัวนี้ โดยจะ ตรงกับช่องเดิมที่เราถอดออก นะครับก็ผลักเข้าไปเลย อ่ะผลักเข้าไป ผลักให้มีเสียงเลยนะครับมันจะตามล็อกของมันเลยครับ โอเคอ่ะอันนี้ก็แน่นละสนิทแล้ว อีกฝั่งก็ทำ เหมือนกันนะครับ ผลักผลักเข้าไป อันนี้แน่นแล้วนะครับ เดี๋ยวต่อไปจะมาเดิน ชุดสายไฟนะครับ ชุดสายไฟนะครับอ่าอันนี้เดินที่หน้ารถนะครับ โคไฟ สองข้างซ้ายขวานะครับเข้ากับตัวโคม ชุดปลั๊กสีแดงตัวนี้ผมจะเอาเข้าตรงฝั่งนี้นะครับที่มีลูกยาง อ่า ที่มีลูกยางท่อสายไฟที่จะเข้าไปในตัวรถนะครับ ฝั่งนี้ ถอดเก๊ะตัวนี้ออกนะครับเพื่อที่ เราจะเอาสายไฟที่มาจากหน้ารถ ช่องนี้นะครับ ช่องมัดสายไฟใหญ่นี้นี่ ที่มีสายโผล่ออกมานี่ นะครับ นี่ครับ ผมจะลอดไปใต้ตรงนี้นะครับ เพื่อที่จะมาทะลุ อีกฝั่งหนึ่ง จะมาทะลุฝั่งนี้นะครับ ชุดสวิตช์สาย ไฟหลี สายกาวแล้วก็สายไฟ ตรงสิบสอง โวลต์นะครับผมจะมาต่อฝั่งนี้หมดนะครับสายไฟหลีนะครับผมจะพ่วงมาต่อที่ อ่านี่ สายไฟหลีผมเอาหมูเมาจ้ำตรง เกียร์ออโต้นะครับนี่ไฟหลีตรงนี้ ก็ก็ทำสายลอยมาตรงนี้ก็ได้แล้วก็มาพ่วง กับสาย สวิตช์ตรงนี้ครับ สายสีเขียวตรงนี้ครับคือสายไฟหรี่ครับที่จะออกจากสวิตช์ตรงนี้นะครับโอเคครับ นี่ก็ประกอบเสร็จแล้วนะครับ ฝั่งนี้ มาลองกันนะครับว่าไฟตัดหมอกเราติดตั้งแล้วจะเป็นยังไง เปิด โอเคครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ